ครับ สวัสดีครับ ผมวัฒนา พรพัฒน์กุลนะครับ ก็เป็น ผู้ช่วยผู้กรรมการผู้จัดการใหญ่นะครับ บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นที่ดูแลสายงานด้าน ธุรกิจปั๊มน้ำมันนะครับ แล้วก็ธุรกิจการค้าขายของบริษัทบางจากนะครับ เกือบ สี่สิบ ปีนะครับที่บริษัทบางจาก ผ่านมานะครับ เรา รักษาสมดุลนะครับ เรามีคำว่าสมดุลคือเราดูแลนะครับ การสร้างสมดุลการรักษาสมดุลเนี่ยทำให้บริษัทเราเนี่ยแข็งแกร่ง ขึ้นมานะครับ เติบโตขึ้นมานะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในช่วงนี้นะครับมีการเปลี่ยนผ่านเปลี่ยนผ่านพลังงานนะครับ จากพลังงานฟอสซิลนะครับไปเป็นพลังงาน ไฟฟ้านะครับ เพราะฉะนั้นบริษัทเรานะครับก็จะรักษาสมดุลนะครับ ในสามด้านนะครับ ในด้านการครับในการเข้าถึงพลังงานของประชาชนนะครับ การรักษาสมดุลต่างๆที่ที่บริษัทเราทำมาตลอด สี่สิบ ปีนะครับ ก็จะทำให้การเปลี่ยนถ่ายพลังงาน การเปลี่ยนผ่านพลังงานครั้งนี้นะครับ เป็นไปได้อย่างดีนะครับ รวมถึงณวันนี้นะครับบางจากเองนะครับก็มีสถานีบริการนะครับ สองพันสองร้อย กว่าแห่งนะครับ ที่สามารถที่จะให้ผู้บริโภคนะครับเข้าไป เข้าถึงได้ง่ายขึ้นนะครับ รวมทั้ง การที่หา นวัตกรรมใหม่ๆนะครับในการที่จะมาให้บริการนะครับกับ ผู้ใช้บริการในสถานีบริการนะครับ ที่เราจะเรียกว่า Greennovative นะครับ Destination นะครับก็เราต้องการให้ผู้บริโภคนะครับเข้าถึงทุกไลฟ์ทุกไลฟ์สไตล์ที่เข้ามาใช้ บริการใน ในปั๊มน้ำมันบางจากนะครับ สามารถที่จะ ได้รับ สิ่งต่างๆเพื่อจะเติมเต็มนะครับ การให้บริการนะครับในทุกรูปแบบนะครับ นอกจาก ผู้บริโภคเข้ามาใช้นะครับได้น้ำมันคุณภาพสูงจากของ บริษัทบางจากแล้วนะครับ ก็ยังสามารถจะมีบริการอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น non-oil นะครับ อี วี Charger นะครับ ที่ผู้บริโภคสามารถที่จะเข้ามาใช้บริการแล้วก็ มีความรู้สึก ที่เป็นกันเองนะครับ เหมือนเหมือนการเข้ามาใช้บริการใน ในสถานีบริการต่างๆนะครับ เราจะพยายามหานวัตกรรมที่จะมาช่วยนะครับ ให้เกิดความรวดเร็วในการให้บริการนะครับ ขอบคุณครับ